ครับ ก็มาทักทายอีกนะครับ เดิมๆนะ มันก็เป็นอย่างนี้เป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย เช้าสายบ่ายค่ำ <coughs> วันนี้ฝน ตอนนี้ไม่ตกแต่ก็ฟ้ามืดอยู่ ครับก็มาสนทนาทักทายกันเนี่ยนะครับแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ ในการ ศึกษาธรรมะ ศึกษาปฏิบัติ ก่อนจะปฏิบัติก็ต้องเข้าใจนะครับต้องศึกษาให้เข้าใจ จากการ อ่านการฟัง เข้ามาแล้วก็ทักทายนะครับ <coughs> ก็มานั่ง ทักทายเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเคยทักทายเลย สวัสดีครับ เหมือนเดิมธรรมะไม่มีรูปแบบ มันว่างก็จะไม่รู้จะพูดอะไรนะ ว่างอย่างเต็มเปี่ยมเลยนี่ <laughs> ว่างอย่างครบเลยมีเต็มเปี่ยมเลย <coughs> สวัสดีครับ ก่อนจะเข้านอนก็ทักทายสักหน่อยนะครับ ก็อย่างนี้ทุกวัน ก็อยู่อย่างนี้แหละ สังขารร่างกายครับต้องดูแลกันตลอด วันนี้จะพูดธรรมะเรื่องอะไรให้ฟังดี ธรรมะก็คือธรรมชาติเลย มองไป เห็นใบไผ่มันพลิ้วไปตามลมนี่ก็เข้าใจมันแล้ว ลมไปทางไหนมันก็ไปทางนั้นละใบไผ่ เหมือนใจคนเรานี่แหละคิดยังไงสะสมอะไรคิดทางไหนมันก็ไปทางนั้นแหละ มันก็เหมือนเมล็ดไม้นั่นแหละ ลมไปทางไหน เมล็ดไม้ก็ปลิวไปทางนั้น เราเหมือนกัน จิตคิดไปทางไหนเจตนาไปทางไหน การกระทำก็ไปทางนั้น ก็ไปก่อ เป็นกรรมเป็น แล้วแต่ ถ้าเดินในมรรคก็ไปเป็นมรรคอะไร ถ้าเดินในทางไม่ถูกต้องก็ไปเป็นกรรมเลย ก็อยู่ที่จิตใจความนึกคิดเรานี่แหละ ความนึกคิดของธาตุโพธินี่แหละของตัวรู้เนี่ยมันรู้นี่ ถ้ามันรู้แจ้งธรรมชาติมันก็เดิน ตามสัจจริง ในสิ่งที่มันเป็นใช่ไหม ถ้ามันไม่เข้าใจธรรมชาติมันก็หลง เป็นอวิชชาหลง หลงก็ไปยึด ยึดก็ รับผลรับวิบากไป มันเป็นธรรมชาติตรงๆตัวเลย จักรวาลนี้แหละคือตำราเล่มใหญ่เลย มองยังไงก็ง่าย ไม่ต้องจำแค่เห็นเฉยๆนี่แหละแค่รู้มันเห็นมันแล้วเข้าใจมันแยกแยะมันให้ออกว่ามัน แต่ละสิ่งแต่ละสิ่งมัน มายังไงไปยังไง มันไม่มีสิ่งใดที่จะมาตั้งอยู่แท้จริงมันเป็นสิ่งประกอบแล้วก็ดับหายประกอบแล้วก็ดับหาย มันมีแดนว่างให้ทุกสรรพสิ่งปรากฏก็แดนว่างนั่นแหละ ที่มันสร้างทุกอย่างขึ้นมานะ สบายดีครับ <laughs> ครับ กับพ่ออยู่ได้นะครับ พ่ออยู่ได้พ่อนอนหลับ ข้าวน้ำกับปากกากินไรดอกขนาดว่ากินไรนี่สิบวมๆแน่เลยนี่ แต่น้ำหนักก็ไม่เกินนะครับ เขาให้น้ำหนักอยู่ขนาดนี้ก็ไม่ค่อยเกินหรอก ก็รู้สึกโอเคอยู่ ก็อยู่ขนาดนี้แหละ เนาะเป็นแล้วก็ไม่รู้ทำไง จริงๆแล้วมันก็เป็นทุกคนนั่นแหละแต่จะเป็น แบบไหนเป็นน้อยเป็นมาก ผู้ที่ไม่ป่วยไม่เป็นเลยก็มีแต่อรหันต์ท่านว่านะ แต่สังขารนี้ยังไงมันก็เป็นเพราะมันของไม่เที่ยง นี่ก็ทุกข์ตรงนั้นแหละ ทุกข์ความหิวทุกข์นนทุกข์นี้ บางทีก็ป่วยจิตป่วยใจ ป่วยหลง ท่านเรียกว่าป่วย ที่ท่านว่าพระอรหันต์ เท่านั้นที่ไม่ป่วยท่านพูดถึงจิตนะครับ ถ้าไม่ได้พูดถึงสังขาร จิตเนี่ยมันไม่ป่วยหรอกก็เท่าเดิมมันนั่นแหละ มันป่วยแต่สังขารนี่แหละ วันนี้มาสองท่าน เอาหัวข้อธรรมอะไรดี ไม่มีหัวข้อธรรมนะครับ ผมก็มานั่งทักทายไปงั้นนะ จะเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง พูดไปก็เหมือนเอามะพร้าวมาขายสวนเนาะ <laughs> พอทุกรูปทุกนามก็โอ้ยมีแต่จอมยุทธหมดแล้ว แต่ก็ ดีใจนะที่มันทักทายกันมาเป็นกำลังใจให้ ผมก็พูดทักทายไปเนี่ยวันมีธรรมะ นี่มั่งวันไม่มีมั่ง เพราะธรรมะมันไม่ได้เตรียมเนี่ย มันก็เป็นอย่างนี้ ไปเตรียมเรื่องอะไรไปเตรียมเรื่องสมมุติใช่ไหม พอสมมุติเราพูดก็ไปหลงสมมุติพอสมมุติว่าดันกันอย่างนั้นแหละ ทั้งที่แท้จริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรนี่ พอพูดเรื่องรูปก็เอานามมาดันพอพูดเรื่องนามก็เอารูปมาดัน แต่ถ้าคนเข้าใจรูปกับนามคือจิตเนี่ยว่าพูดฝั่งไหนก็เข้าใจ จะนั่งเฉยๆก็เข้าใจจะพูดก็เข้าใจ ถ้าคนเข้าใจแล้วนะมันง่ายจริงๆ ถ้าคนไม่เข้าใจไงโอ้ยอย่างนี้จะ มาพูดธรรมะ เหลืองก็ไม่ได้ห่มหัวก็ไม่ได้โล้นใช่ไหม มันจะมีธรรมอะไรใช่ไหมอันนี้คือคนไม่เข้าใจ คิดว่าธรรมอยู่ในรูปลักษณ์ไง ถ้าคนเข้าใจแล้วไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์อยู่ที่ธรรมชาติ อยู่ที่สัจจริงของธรรมชาติ ส่วนสิ่งสมมุติท่านก็บอกคือสิ่งสมมุติ สมมุติ สมมุตินั่นสมมุตินี่สมมุติสงฆ์ ส่วนสิ่งที่ท่านว่าอรหันต์นี่ก็เป็นสิ่งสมมุติเหมือนกันแท้จริงแล้วอรหันต์ไม่มีนะครับเป็นแค่ธรรมชาติ ก็อรหันต์ก็คือธรรมชาตินั่นแหละ ใครรู้แจ้งในธรรมชาติก็รู้แจ้งในความเป็นพระอรหันต์นั่นแหละ ก็คือจิตนี่แหละคือพุทธะนั่นแหละอรหันต์ ผู้ที่เห็นแจ้งสัจจะจริงของธรรมชาติแล้วนั่นแหละ เห็นแจ้งแล้วก็เดินตรงตามให้ตัวเองเป็น ธรรมชาติตามที่มันเป็น ส่วนสมมติก็สักแต่ว่าใช้มันไปส่วนตัวเองก็ไม่ได้หนีออกไปจากเซนหรือว่า จากสิ่งที่มันเป็น ก็คือไม่ได้ออกไปจากจิต จิตก็ยังเป็นจิตอยู่ เห็นจิตอยู่ตลอดเข้าใจจิตตลอดเห็นธรรมชาติตลอดเห็นความเป็นหนึ่งเดียวตลอด พอเข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติแล้วเข้าใจจงแกแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเนี่ยมันก็ เป็นของมันอยู่แล้วเข้าใจมันเฉยๆเนี่ย ครับสวัสดีครับท่านอีกสิ่งหนึ่งครับ ก็มาทักทายกันไปนะครับ บางทีธรรมะมัน เดิมๆมาเนาะมันก็มีแค่นี้แหละ บางทีพูดบ่อยพูดแต่เรื่องเดิมมันไม่น่าฟังใช่ไหม ทีนี้ ถ้าพูดไปเยอะเรื่องอื่นไปเยอะมันก็มีแต่สมมุติ กันขึ้นมาเฉยๆฟังไปบางทีไม่เข้าใจก็พากันหลงไปเฉยๆ พอฟัง เรื่องจิตเรื่องตนเองให้เข้าใจเรื่องธรรมชาตินี่ ให้มันเข้าใจเนี่ยให้มันแจ้งเนี่ย มันจะได้ รู้แจ้งในสัจจริงของธรรมชาติรู้แจ้งในตนเอง ซึ่งสัจจริงของธรรมชาติมันก็คืออยู่ในตัวเรานี่แหละ มันคือหนึ่งสิ่งในตัวเรานี่แหละทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันสืบเนื่องด้วยกันเป็นเหตุเป็นปัจจัยต่อกัน รวมๆแล้วมันเป็นองค์เดียวกันท่านว่านะ มันต้องอาศัยกันและกัน ทั้งหมดทั้งมวลทั้งจักรวาลนี่แหละคือจิตแหละ ทั้งว่างและไม่ว่างนี่แหละรูปกับนามนี่แหละคือจิต ท่านบอกว่ารูปกับนามคือจิตใช่ไหม รูปก็คือสิ่งที่ก่อรูป นามก็คือสิ่งที่ เป็นนามธรรมคือไม่มี เหมือนฟ้าเนี่ยมันไม่มีแต่มันมีโดยนามธรรมไม่มีแต่มองเห็นอยู่นะ เพราะฉะนั้นสากลจักรวาลนี้มันก็ไม่มีแค่รูปกับนามแค่นั้นแหละ ถ้าเราเข้าใจรูปกับนามก็เข้าใจจิต ทั้งหมดทั้งมวลเป็นสิ่งเดียวกัน มีอาการเดียวกันอยู่ภายใต้ไตรลักษณ์เดียวกัน เข้าใจหนึ่งสิ่งก็เข้าใจทุกสิ่งอะไร รู้แจ้งตัวเองก็รู้แจ้งธรรมชาติทั้งหมดเลย รู้แจ้งธรรมชาติทั้งหมดก็รู้แจ้งเรานี่แหละมันเป็นหนึ่งเดียวกันมันไม่มีนอกมีในหรอกมันอยู่ด้วยกันนี่แหละอันเดียวกันนี่แหละ เพราะมันมีเรามันจึงมีทุกสิ่ง เพราะมันมีทุกสิ่งมันจึงมีเราปรากฏออกมาได้ มันเป็นของแค่ของหนึ่งสิ่งนะครับ เข้าใจมันแล้วแจ้งแล้วมันก็ไม่มีการมากันไปเลย เหมือนท้องฟ้ามันมีการมากันไปไหม มองเห็นทุกอย่างแต่ต้นจนจบเลย ถ้าเหลืองเดียวก็ถูกตรวจสอบ ถ้าเรามอง การพิจารณาธรรมก็คือเราเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยเรามองตั้งแต่กลวัฏของมันตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเราจะเข้าใจเลยว่าธรรมชาติเป็นยังไง ก็เหมือนมอง ใบไม้ใบหนึ่งเนี่ย ถ้าเราเข้าใจมันแล้วไหม มันปลิวไปตามลมมันไป ร่วงลงดินมันเป็นอะไรร่วงดินเป็นอะไรมันก็ละลายกลับเป็นดินเหมือนเดิมเพราะมันมาจากไหนมาจากดิน แล้วจากนั้นมันไปไหนมันก็เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยก็ขึ้นสู่รากไม้ก็นี่รากไม้ดูดซับเข้าไปก็ไปเป็นต้นไม้เป็นกิ่งไม้เป็นดอกเป็นก้าน เนี่ยแล้วก็วนเวียนเป็นใบไม้ร่วงอยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยแล้วถามว่ามันจะไปไหนมันก็ไม่เคยได้ไปไหนเห็นไหม โพธิหรือว่าจิตนี้ก็อยู่ในอาการนี้แหละ เพราะฉะนั้นเรารู้ไม่ครบ กลวัฏไม่ครบองค์ปัสสุบาทของมันเนี่ยไม่ครบไตรลักษณ์ของมันเนี่ย เราจึงไปยึดว่าเป็นนั่นเป็นนี่ในช่วงที่มันประกอบเนี่ยเราไปยึดตรงนั้นว่ามันเป็นตรงนั้นจริงๆแท้จริงตรงที่มันประกอบเข้ามันก็อนิจจังมันจะเป็นความอิสระที่จะ กลับคืนสู่ที่เดิม ที่เดิมมันก็คือ ไม่อยู่ในรูปลักษณ์ใดของมัน มันที่เดิมทุกที่ นี่แหละ เพราะฉะนั้น เราพิจารณาธรรมชาติได้แค่นี้เราก็เข้าใจสังขารเรามาจากไหนมันไปยังไงมันอันเดียวกันมันมีอาการเหมือนกัน ท่านบอกว่ามันอยู่ภายใต้ไตรลักษณ์เดียวกันมันมีอาการเหมือนกัน ครับ เนี่ยสิ่งที่เรามองเห็นธรรมชาตินี่ เพราะฉะนั้น สัจธรรมก็คือธรรมชาติ ถ้าเรามองธรรมชาติเข้าใจมันก็เข้าใจทุกอย่างนั่นแหละ เข้าใจทั้งที่มันเป็นสมมุติทั้งเป็นวิมุตติทั้งสิ่งที่มันก่อรูปขึ้นมาแล้วก็แตกดับลงไป มันก่อขึ้นมามันก็เป็นโดยสมมุติมันไม่ใช่รูปลักษณ์นั้นแท้จริงมันรถแหละมันก่อประกอบขึ้นมามันก็เป็นรูปรถแต่มันก็ไม่ได้เป็นรถแท้จริงมันเป็นโดยสมมุติเพราะความจริงมันก็จะเป็นเหล็กอยู่เหมือนเดิมเป็นเนื้ออยู่เหมือนเดิม เราก็เหมือนกันมันประกอบขึ้นมาแท้จริงแล้ว มันเป็นโดยประกอบขึ้นชั่วคราวเฉยๆ แต่เนื้อของมันก็ยังคือโพธิอยู่เหมือนเดิม คือเนื้อของธรรมชาติอยู่เหมือนเดิม มันไม่เคยเพิ่มขึ้นลดลงมันยังเท่าเดิมอยู่ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราจะไปสงสัยตรงไหนอีกจะไปหาอะไรอีกก็มันมีเต็มเปี่ยมอยู่กับเราแล้วนี่แค่เข้าใจมันเฉยๆนี่รู้แจ้งมัน รู้แจ้งว่ามันเป็นอย่างนี้ การปฏิบัติธรรมก็คือให้มันเป็นอย่างนี้ ให้มันเป็นอย่างที่มันเป็น ก็เหมือนเรารู้จักทองนั่นแหละ แล้วก็รู้ว่ามันเป็นทองแล้วเราจะไปตีให้มันเป็นตะกั่วได้ไหมล่ะมันก็ไม่ได้ก็แค่ว่ารู้มัน จะขึ้นรูปให้มันเป็นรูปอะไรก็ขึ้นให้มันขึ้นไปเนื้อมันก็เป็นทองอยู่เหมือนเดิมจิตก็เหมือนกันในเมื่อรู้ว่ามันเป็นจิตอยู่แล้วจิตเป็นอาการแบบไหนยังไงยังไง มันจะอยู่ในรูปลักษณ์สังขารไหนมันก็เป็นจิตอยู่เหมือนเดิมเราก็เข้าใจมันอยู่แล้วมันจะอยู่ช่วงไหนมันก็จิตอันเดิมนี่แหละเป็นเด็กน้อยก็จิตอันนี้แหละเป็นหนุ่มก็จิตอันนี้แหละเป็นคนชราก็จิตอันนี้แหละ มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย มันก็เป็นอยู่เช่นนี้เอง ก็คือเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ไปแต่เนื้อเดิมๆใช่ไหม โพธิเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยท่านบอกว่ามันเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยมันเป็นอยู่เช่นนั้นเอง เขาจะทำให้เป็นแบบไหนรูปของมันเป็นได้ เป็นก็ไม่เที่ยงเหมือนเดิม ก็เหมือนที่ว่าเนื้อทองอะไร จะไปตีเค้นยังไงมันก็ไม่เป็นตะกั่วมันก็เป็นทองอยู่นั่นแหละ โพธิก็เหมือนกัน จะไปอยู่ในอบายอยู่ในสังสารวัฏนานแค่ไหนมันก็ไม่เป็น อย่างอื่นได้จริงมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยท่านบอก มันก็เป็นอย่างเดิมมันนั่นแหละเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นยังไงมันก็เป็นอยู่เช่นนั้นเองของมันจิตมันเคยเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนท้องฟ้ามันเคยเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้น มันไม่เป็นอย่างอื่น ต่อให้เมฆหมอก มันจะ ปกคลุมท้องฟ้าจะเปลี่ยนกี่รอบกี่หน มันก็ไม่ได้เป็นอะไรกับสิ่งเหล่านั้นเลย ถ้าเข้าใจไปแล้วมันก็อยู่อย่างเดิมของมันคือมันจิตนี่แหละ เราจะไปหลงกี่ภพกี่ภูมิจะหลงอวิชชาหลงยังไงก็ช่างแท้จริงแล้วจิตมันก็ไม่เคยเป็นอะไรแค่มันหลงอวิชชาอยู่เฉยๆทันทีที่มันรู้แจ้งขึ้นมามันก็เห็นสว่างขึ้นมามันก็เห็น จิตตัวเองหรือเข้าใจจิต มันก็หวนกลับคืนเป็นตนเองทีนี้ พอกลับคืนเป็นตนแล้ว ก็รู้อาการเป็นอย่างนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้เนี่ยแต่บังคับให้มันเป็นอะไรได้ แต่บังคับให้มันเป็นเทวดาได้ไหมมันก็ไม่เป็นก็ในเมื่อมันเป็นพุทธะเป็นจิตอยู่แล้วเนี่ย ถ้าให้มันเป็นพุทธะก็คือความให้มันเป็นเทวดาเป็นอะไรมันก็คือความหลงมันเป็นในชั่วคราวมันเป็นของอนิจจัง สมมติเจ้ามันเป็นของไม่เที่ยงสิ่งเหล่านั้นน่ะสวรรค์หรือว่า ภพภูมิอยู่ใน31ภูมิเนี่ย มันเป็นมายาทั้งนั้น ถามว่ามันเข้าไปเสพไปสื่อได้จริงไหมเข้าไปเสพไปทุกข์ไปสุขได้จริงแต่มันก็ไม่เที่ยง เพราะว่า ตัวมันเองแท้จริงไม่ใช่สิ่งนั้นไงตัวมันเองแท้จริงคือโพธิคือธรรมชาติคือธาตุอิสระคือไม่อยู่ในรูปลักษณ์ใด เหมือนท้องฟ้าเนี่ยแหละมันจะครึ้มจะหมอกจะยังไงมันเป็นได้หมด แต่ความเป็นฟ้าก็ยังเท่าเดิม ไม่เคยประกอบเป็นอย่างอื่นได้เลย เมฆไหลออกเหมือนอวิชชาไหลออกฟ้าก็แจ่มเหมือนเดิมจิตก็เหมือนกัน เมื่อรู้ตื่นจากฝันมายาฝันขึ้นมาเอ้าเราก็เนี่ยเหมือนเดิม นี่ตรงนี้ ไอ้ที่ท่านพูดมาเยอะแยะมากมายเพื่อให้เราเข้าใจตนเองคือเข้าใจธรรมชาติของโพธิของจิต เข้าใจสัจจะของธรรมชาติ ไม่ บางทีอย่างว่าล่ะฟัง นักพูดบ้าง พูดตลกขำขันพูด อ้างอิงพูด ให้เหมือนมันน่าเชื่อถือพูดเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์อันโน้นอันนี้ เขาเรียกอวดอุตริไง ทั้งที่มันไม่มีอยู่จริง แต่คนฟังก็ไม่รู้มันน่าสนใจเนี่ยมันตื่นเต้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวเหมือนผมพูดใช่ไหม ผมมันพูดแต่เรื่องธรรมชาติ แต่อย่างว่าแหละ ธรรมแท้ไม่ได้อยู่ที่พูดนะครับ อยู่ที่ตัวทุกท่านนั่นแหละเพราะว่าคำพูดนะพูดไปก็ไม่อิ่มท้องว่าแหละ แต่ก็ชี้ทางกันได้ ให้รู้จัก คือชี้ทางคนหลงได้ หลงทาง บางทีก็ไปหลงใน อวิชชา ตามยันตนะ ก็ชี้บอกกันถ้าทำงี้มันเป็นทุกข์พระมหาเจ้าจึงมีธรรมะมาบอกไง ให้เดินตามมรรคสายกลางท่านชี้ไว้ให้เลย เพราะว่าคนเรามันไม่รู้ไง แต่สมมาเจ้าท่านตรัสรู้ท่านรู้สัจจะของธรรมชาติท่านจึงมาบอกสิ่งนั้นเป็นทุกข์เป็นเหตุแห่งทุกข์สิ่งนั้นเป็นอบายภูมิสิ่งนั้นเป็นนรกสิ่งนี้เป็นสวรรค์แต่สิ่งเป็นนิพพานคือตัวท่านเองเป็นโพธิเป็นจิตเป็นสัจจริงของธรรมชาติที่มันไม่เคยเกิดไม่เคยดับ มันมีอยู่มัน ตั้งอยู่แต่แรกแล้ว มันไม่เคยเป็นอะไรแต่แรกแล้วมันเป็นอยู่เท่าเดิม นะ เราต้องเข้าถึงความเป็นตรงนั้นให้ได้ มันคือ ความรู้สึกของเรา มันอยู่ก่อนความคิด เหมือนความหิวมันมาหาว่านั่นแหละ ความหิวเนี่ยมันอยู่ก่อนความคิดอีกคิดไม่คิดมันก็หิวเพราะฉะนั้นตัวเราเหมือนกันมันอยู่ก่อนมายาทุกอย่าง ถ้าเราเข้าใจแล้วมันก็ยังเป็น มันก็จะเป็นอิสระของมันอยู่เช่นเดิม นะครับ <laughs> ต้นเดิมพุทธะครับนั่นแหละ ท่านสิ่งหนึ่งต้นเดิมนี่แหละคือพุทธะแต่ต้องเข้าให้ถึงครับ เราต้อง แก้งในคำว่าต้นเดิมให้ได้ต้นเดิมคืออะไรก็คือเรานั่นแหละ เราไม่ใช่หมายถึงว่ามายึดเอาตัวเราตัวกูนะ เรานี่หมายถึงอาการของเราเนี่ยที่มันรู้อยู่เนี่ยมันมีความรู้อยู่ทั้งหมดทั้งจักรวาลเนี่ยมันคือเรา มันเกิดอยู่ในเราหรือเราอยู่ในมันมันอันเดียวกัน เราจะไม่ยึด ไอ้ของพวกนี้มันเป็นของสักแต่ว่าใช้ ตามวิบากเคยสร้างมาถ้ามาปรากฏแล้วก็กองประคองธาตุประคองขันธ์ไป ในเมื่อเราเห็นแล้วใช่ไหมเข้าใจมันแล้ว เราก็ไม่ก่อให้มันเกิดอีก มัน ต่อให้มันยังไงอ่ะมันจะเกิดอีก มันก็คงเกิดไม่ได้ก็เหมือนคน ที่ เดินเข้าป่านั่นแหละ หลงป่าแต่เขานึกขึ้นได้ใช่ไหม เขาจำได้หมดแล้วมันจะหลงอีกไหม เขาจำว่าทางไปทางมาเรามาจากไหนจะไปไหนแล้วเนี่ย มันจำได้หมดแล้วเนี่ย มันจะไปหลงอีกไหม เพราะว่าการเกิดเนี่ยมันคือความหลงเฉยๆหลงท่านว่าอวิชชาคือความหลง มันเกิดเพราะหลง หลงไปหลงสู่สารวัฏสังสารวัฏก็ โลภ ตัณหาสามไอ้พวกเนี้ย มันจึงเป็นเหตุ ดึงเข้าไปเพราะเราไปยึดตรงนั้นนี่ แต่ทุกสิ่งก็มีสิทธิ์ใช้นะอันนู้นอันนี้ทำมาหากินอย่างนั้นนี่มันก็ธรรมดาใช้ไปให้ตรงมรรคสายกลางแต่เราไม่ไปยึดมันไง คำว่าไม่ยึดก็ไม่ใช่ยึดนี่ก็ไม่ใช่ปล่อยทิ้งนี่ครับ ก็เหมือนผมเคยบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวกินแล้วก็ล้างจานล้างส้อมไว้อย่าไปถืออย่าไปยึดไว้ก็วางไว้เก็บไว้ ไม่ต้องไปแบกไปหามมัน นะ ไม่ยึดไม่ใช่ว่าโยนทิ้งเลยนะ <laughs> อันนั้นมัน <laughs> อันนั้นมันยึดแบบ ขาดศูนย์ ไม่ได้ยึดแบบเต็มเปี่ยมไง ไม่ได้วางแบบเต็มเปี่ยม มันต้องวางแบบ เหนื่อยก็รู้จักให้รู้จักวางอย่างเงี้ย มันต้องมีครบ ถ้าเราไม่สร้างแพเราก็ข้ามน้ำไม่ได้ แต่สร้างแพแล้วเราก็อย่าไปแบกแพไป เราไม่อ่านตำราเราก็ไม่รู้ใช่ไหมพออ่านแล้วก็อย่าไปแบกตำราอ่านแล้วให้เข้าใจ เหมือนตอนเราเป็นนักเรียนเราเรียนหนังสือเลยเราต้องไปเรียนใช่ไหมพอเรียนจบแล้วเราต้องเรียนอีกไหม มันก็ไม่ต้องเรียนเราต้องจำไหมผมว่าไม่ต้องจำนะอย่างกอไก่เนี่ย มันจะอยู่ในหัวเลยและไม่ต้องแบกต้องหามันด้วย มันคือรู้ไง มันรู้แล้วไงมันแจ้งแล้วไงเหมือนตัวเราเนี่ยเหมือนโพธิเนี่ยเมื่อเราแจ้งในตัวเราแล้วเราก็ไม่ต้องไป กังวลอะไรกับมัน มันจะเห็นชัดมันจะเดินตรงอยู่ตลอด นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นความสบายของคนที่ ค้นพบตนเอง เขาจะไม่กังวลเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องโน้นเรื่องนี้ เพราะเขารู้หมดแล้วนี่ เหมือนเราเดินทางไปในป่าเนี่ยเรารู้ว่าตรงนี้เป็นป่าหนามรู้ตรงนี้เป็นป่าเขารู้ตรงนี้เป็นเหวรู้ตรงนี้เรารู้หมดแล้วเราก็เดินแบบสบายเลยเราจะไปทางไหนทางที่มันตกใช่ไหม แล้วก็ไปทางที่มันถูกเดินตามมรรคสายกลางเดินตามความถูกต้องไป เนี่ยชีวิตมันอย่างเงี้ย มันก็ เจ้าอะไรอีกอ่ะมันครบแล้วอ่ะ จะไปหาอะไรอีก ใช่ไหม สุดยอดครับคนเข้าใจตนเองเข้าใจธรรมะเนี่ย ทุกข์ อย่างเราไม่มีทรัพย์สินเท่าเขาเราเป็นทุกข์ใช่ไหม แล้วคิดเลยว่าคนที่มีทรัพย์สินมากมายจะไม่ทุกข์เหมือนกับเรา มันก็มีกันทุกข์คนคนละเรื่อง นะครับ เพราะว่าแดนนี้คือแดนทุกข์ไง เพราะฉะนั้นคนที่เข้าใจจิตเห็นที่มาที่ไปของตนเองได้เห็นสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับเห็นสิ่งที่วิมุตติเห็นสิ่งที่ไม่ใช่บุคคล เห็นสิ่งที่ไม่เคยเป็นอะไรเลย มันเป็นอยู่เท่าเดิมมันเนี่ย มันจบแล้ว เขาไม่กังวลแล้วจะไปจะมามันก็เป็นธรรมดาธรรมชาติแล้วทีเนี้ย เพราะไปกังวล เพราะกลัวเวลาจะไปกลัวแล้วมันก็ไปเหมือนเดิมแหละแล้วมีใครบ้างไม่ไป มันก็ไปด้วยกันหมดที่สุดแล้ว ใช่ไหม แต่เราหลงเฉย เหมือนท่านว่านั่นแหละ พอตอนมาเกิดเขาก็ไล่มาเกิด เกิดแล้วมีชีวิต ก็ไม่อยากไปหลงนะ ตอนเขาให้มาเกิดก็คือเกิดมาเลยร้องไห้เลยทุกข์ไม่อยากเกิด เกิดมาแล้ว กลับหลงทีเนี่ยไม่อยากไปทีเนี่ย แต่ก็ต้องไป เพราะว่าความจริงมันเป็นอย่างนั้นนี่ แต่ถ้าคนรู้จักจิตรู้จักสัจจะจริงของธรรมชาติแล้ว รู้จัก คำสอนองค์พระเจ้าแล้วรู้จักเจตนาของท่านแล้วคือความหมายคืออะไรเนี่ยมันไม่มีความกังวลแล้วนี่ ใช่ไหม มันไม่ต้องไป อะไรกับอะไรอยู่แล้วมันก็เป็นของมัน สมบูรณ์แบบเต็มเปี่ยมอยู่แล้วใช่ไหม มันจึงอย่างง่ายไง คนเห็นแล้วจริงๆมันคืออย่างง่ายนั่นแหละมันไม่มีอะไรก็ใช้ชีวิตอยู่ธรรมดานี่แหละแค่รู้แจ้งมันเสือมันคืออะไรนี่แหละ ไม่ต้องไปอะไรกับอะไรเลยไม่ต้องไป โน่นไปต้องไปนี่ไปแสวงโน่นไปแสวงนี่ไม่ต้องไป อะไรเลยอยู่กับใจตัวเองทั้งหมด ท่านคือบอกว่านรกสวรรค์ก็อยู่ที่ตัวเรามรรคผลนิพพานก็อยู่ที่เราเนี่ยแล้วเราจะไปหาไหนอีก ใช่ไหมเข้าใจตรงนี้สบายตรงนี้ เมื่อมันรู้แจ้งแล้วมันก็เป็นการปฏิบัติธรรมอยู่ทุกลมหายใจเหมือนที่ว่าฤาษีนั่นแหละ <laughs> นิพพานอยู่ทุกขณะจิตอยู่ทุกลมหายใจนั่นแหละ <laughs> อันนั้นก็พูดกันขำๆแต่มันแฝงด้วยธรรมนะครับ นิพพานมันนิพพานอยู่ทุกลมหายใจอยู่แล้วมันก็เนี่ยเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันไม่ได้อยู่ใน อาการหายใจเข้าก็ไม่ได้คงที่อาจารย์หายใจออกมันก็ไม่ได้คงที่แต่มันก็ไม่เคยไปไหนมันก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหมไม่เคยเป็นอย่างอื่นเลย มันก็อิสระเข้ามาอยู่อย่างนี้ จะเกาะอยู่รูปใดรูปหนึ่งก็ไม่ได้มันก็อิสระอยู่อย่างนี้ นั่นแหละตัวมันเองแหละมันอิสระอย่างนั้น <laughs> มันมีครบหมดนั่นแหละ ทีนี้ แดนทุกข์แต่ยิ้มแฉ่งเลยมันมีครบหมดเลยนะครับมีทั้งทุกข์ทั้งสุขนั่นแหละ แต่ทุกข์มันจะเยอะกว่าทุกข์ในกองสังขารนี่ก็เริ่มจะทุกข์แล้วเนี่ยง่วงนอนใช่ไหม ด้วยความหิวด้วยความง่วงนอนยุงก็กัดนี่เห็นไหม แต่ที่มัน ยิ้มได้ก็คือมันไม่ไปยึดมากไงมันอยู่จนชินแล้วไง มันก็ถ้าถือว่า ปฏิปทา กันไป นั่นแหละ มันก็เป็นอย่างนี้แหละแค่เข้าใจมันซื่อๆนี่แหละ เอาละครับวันนี้รู้สึกเหนื่อยแล้ว พูดนานมันตันมันเหนื่อย นะผมพูดธรรมะไม่มีสรุปนะเพราะผมก็ไม่มีหัวข้อธรรมมาผมไม่ได้สรุปนะผมก็พูดไปอย่างนี้แหละตรงไหนมันใช้ได้ก็เจ็บไปนี่เอา ไปรับรองไปเสริมให้มันสว่างขึ้น ปฏิบัติอยู่ไหนไหนมันตรงกันไหมถ้าตรงไหนมันไม่ตรงก็ทักทายกันแก้ไขช่วยกัน ผมก็ยินดีตอบ ทุกคำถามนะครับ ถ้าไม่เกินความสามารถนะ แต่บางอย่างมันก็ตอบไม่ได้นะครับ คือมันเห็นอยู่แต่มันก็ไม่รู้จะตอบยังไง ก็เหมือนถามว่าฟ้ามีหรือไม่มีเนี่ย เราจะตอบยังไง ตอบว่ามี ฟ้ามันคือความว่าง ถ้าตอบว่าไม่มีมันก็มองเห็นอยู่อย่างเงี้ย แบบนี้ แล้วแต่เธอเหมือนท่านว่าดูเอาเองมันมีหรือไม่มีแล้วแต่เธอนั่นแหละถูกแล้ว ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มา <laughs> นั่งฟังกัน เหลืออยู่2ท่าน <laughs> ก็ยังดีนะครับ ไม่เงียบ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอปิดไลฟ์นะครับผม ครับสวัสดีครับ